เทศน์มหาชาติ เป็นเทศนาพระเวสสันดรชาดกที่มีมาแต่โบราณ ซึ่งบรรพบุรุษไทยได้สืบทอดกันมายาวนาน เพื่อน้อมรำลึกถึงบารมีของพระพุทธเจ้าที่ทรงบำเพ็ญพระบารมีพระเวสสันดรชาดกอันเป็นชาติสุดท้าย ก่อนที่ จะเสด็จมาประสูติเป็นพระเจ้าชายสิทธัตถะและตรัสรู้เป็นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ณ โอกาสวันนี้ จะได้แสดงพระธรรมเทศนา มหาชาติเวสสันดรชาดก เพื่อให้ศรัทธาญาติโยมสาธุชนได้เกิดธรรมสวนะไมยกุศล เพิ่มกุศลปุญญราศีเป็นลำดับสืบต่อไป